ครับสวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้เรามีสองคำ คือคำแรกก็คือความเชื่อนะ พระเยซูเจ้าได้ถาม บิดาของเด็กน้อยคนนั้นที่ผีทำให้เขาเป็นลมชักนั้น ว่าเธอเชื่อไหม และเขาก็ตอบว่าผมเชื่อนะ และก็ สิ่งที่ตามมาก็คือพระเยซูเจ้าก็รักษาเขา เรื่องที่สองก็คือมีปีศาจบางตัวที่บอกว่า มันจะต้องไล่ด้วยการอธิษฐานภาวนา ดังนั้นพระวาจาของพระเจ้าในวันนี้เชิญชวนเราให้ พยายามเดินในหนทางขององค์พระเยซู ก็คือเดินในหนทางแห่งความเชื่อในพระองค์ ในความเชื่อนี้ถ้าเราได้รับการยืนยันหรือจะเข้มแข็งขึ้นได้นี้ต้องมีพื้นฐานอยู่บนการอธิษฐานภาวนา ดังนั้นการขับไล่ปีศาจแห่งความเขาหรือความกลัวความขลาดต่างๆ ปีศาจนี้มีเยอะนะพี่น้องนะ ถ้าเราระวัง เราต้องรู้คอยสังเกตดูมันจะเข้ามาถ้าเราสงสัยในความเชื่อหรือเราสร้างความสับสนวุ่นวายอันนั้นเป็นปีศาจประเภทหนึ่งด้วยอันนั้นถ้าเรารู้จักแยกแยะปีศาจตัวไหนที่กำลังรบกวนเรา เราก็สามารถรับมือโดยการอธิษฐานภาวนา วอนขอพลังจากองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา และสุดท้ายแล้วนี่ความเชื่อและก็การอธิษฐานภาวนานี้ จะทำให้เกิดปรีชาญาณขึ้นมานะปรีชาญาณนี้เองที่จะทำให้เราสามารถอยู่ในสังคมปัจจุบันนี้ ทำให้เราสามารถเป็นเหมือนแสงสว่างนี้ส่องโลกได้ ทำให้เราสามารถเป็นเกลือที่จะดองแผ่นดินได้ เช่นเดียวกัน ดังนั้นขอให้พระวาจาของพระเจ้าและการเล่าเรื่องราวของบรรดาศิษย์ของท่านนักบุญ มาระโกนี้ช่วยเราในวันนี้ ขอพระเจ้าอวยพรเราทุกคนครับ